สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ สปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบบ้านๆเราเอง น่าทานด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าให้ลูกแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ก็คือเอาเนยมาละลายก่อน เดี๋ยวผัดเนยกับเบคอน แล้วก็หอมใหญ่ก่อน ผัดให้หอมเลยนะคะ เบคอนกับหอมใหญ่เริ่มสลบแล้วนะคะ ผัดจนหอมแล้วเราจะใส่เห็ดเข็มทองลงไป ช่วงนี้เห็ดเข็มทองเยอะนะคะ เอามาประกอบอาหารได้ เห็ดสลบแล้วใส่นมสดลงไปเลยค่ะ นมสด ยู เอส ที เนี่ยแหละนะคะ นมโรงเรียนก็ได้ ปรุงรสด้วยเกลือหน่อยนะคะ พริกไทย ไม่มีน้ำสต๊อกไก่นะคะ ใส่รสดีไปแทน คนให้เข้ากันเลย แม่ครัวใช้ชีสเป็นเส้นเป็นก้อนนะคะ เอามาซอยเป็นเส้นแบบนี้ ถ้าไม่มีก็เป็นชีสแผ่นหรือว่าเป็นชีสผงชีสเส้นอะไรก็ได้ค่ะ ที่ซื้อมาได้นะคะ ใส่ชีสเพิ่มความเข้มข้น ใส่น้ำข้าวโพด แป้งข้าวโพดนะคะ เพิ่มความหนืดให้ตัว ตัวน้ำซุปนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบบ้านๆง่ายๆ ทำเองที่บ้านทานเลยค่ะ หน้าตาดีมาก เหยาะพริกไทยอีกหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม ประดับด้วยผักสีเขียวนะคะ หน้าตาดีมากเลย หน้าตาดีแบบนี้แม่ครัวขอชิมหน่อยนะคะ น่าทานมากๆ อื้อหือ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ